สวัสดีครับกลับมาพบกับผม diamond phachara ในคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลบทที่ ยี่สิบสาม นะครับ บทในวันนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าศพจมน้ำซึ่งจะเป็นบทที่ต่อจากตอนที่แล้วเลยที่คินดะอิจิและสารวัตรเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากคุณอาราอินะครับหรือว่าสายสืบอาราอินั่นเองว่าไปพบเจอกับอาเคโนสุเกะแล้วแต่ว่าอาเคโนสุเกะเนี่ยตายและมีคนไปค้นพบเจอศพเขาเนี่ยอยู่ที่น้ำนะครับแล้วเขาก็เลยเก็บศพอันนั้นขึ้นมาและทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อที่จะไปดูศพเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะเดินทางไปที่ไหนกันนะครับซึ่งสถานที่ที่ทั้งสองคนไปเนี่ยมันก็คือห้องเก็บศพของโรงพยาบาลตำรวจชินากาวะเมื่อไปถึงเนี่ยผู้คนต่างยืนล้อมรอบศพแล้วก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดร่างที่ไร้ชีวิตของอาเคโนสุเกะหรือว่าเคกิจิเนี่ยนอนนิ่งอยู่บนเตียงผ่าตัดคินไดจิและสารวัตรเนี่ยเข้าไปดูสภาพศพร่างกายท่อนล่างเนี่ยถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวบาดแผลภายนอกทั้งหมดเกิดหลังจากจมน้ำทั่วร่างเนี่ยเต็มไปด้วยแผลถลอกที่น่าสยองเลยคือแขนซ้ายเนี่ยถูกตัดขาดตรงหัวไหล่คิดว่าสภาพศพที่ดูเละเทะขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโดนใบพัดเรือที่ลอยอยู่ในอ่าวโตเกียวนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยแผลถลอกทั่วไปยังพบตามร่องรอยที่ถูกกัดแทะจนเนื้อแหว่งทั่วตัวซึ่งมันบ่งชี้ว่าอ่าวโตเกียวยังมีปลาอาศัยอยู่ บางจุดเนื้อก็หลุดออกมาจนเห็นกระดูกชวนให้ขนหัวลุกเลยทีเดียวแล้วก็น่าแปลกว่าใบหน้าศพเนี่ยแทบจะไม่มีแผลเลยยังคงสภาพเดิมเหมือนขณะยังมีชีวิตอยู่ แต่ตรงหน้าผากกับคางมีรอยถลอกอยู่เล็กน้อยศพนี้เนี่ยถูกพบเมื่อช่วงเย็นวันนี้โดยเรือขุดลอกเกี่ยวได้ระหว่างทำการขุดลอกสันดอนใกล้ท่าเรือหมายเลขหกย่านชินากาวะเบื้องต้นศพถูกส่งมายังป้อมตำรวจโรงพักชูอิโจใกล้ท่าเรือฮิโนดะซัมบาชิแต่ความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ตรวจสอบพบว่าผู้ตายคืออาเคโนสุเกะหรือว่าเคกิจิผู้ต้องหาตามหมายจับของทางตำรวจ ระหว่างที่ศพถูกย้ายมายังโรงพยาบาลแห่งนี้ทางโรงพักชูอิโจแจ้งข่าวแก่ผู้รับผิดชอบคดีจิ้งเหลนสีน้ำเงิน แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ตำรวจเหล่านั้นที่จะเร่งทยอยมากันที่นี่พวกนักข่าวก็มาด้วยเช่นกัน แล้วพอเมื่อคินไดจิกับสารวัตรโทโดโรกิมาถึงก็ไปพบกับตำรวจผู้รับผิดชอบคดีจิ้งเหลนสีน้ำเงินอยู่กันพร้อมหน้าเลยทีเดียวเริ่มจากรองสารวัตรคาโน่จากโรงพักทานากาวะรองสารวัตรมากิโนะจากโรงพักมุโคชิมะ รองสารวัตรฮิงุจิจากโรงพักโอซากิ รวมไปถึงรองสารวัตรอินาโอะจากโรงพักโยโยงิทุกคนเนี่ยนิ่งเงียบท่ามกลางบรรยากาศวังเวง รอฟังผลสรุปจากแพทย์ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกฆาตกรรมกันแน่แน่นอนว่ารายละเอียดของศพเนี่ยต้องรอผลผ่าพิสูจน์ก่อนในระหว่างที่คินดะอิจิกับทางตำรวจกำลังรอผลแพทย์อยู่เนี่ยทุกคนก็เดินออกมาจากห้องเก็บศพก่อนแล้วก็พบกับนักข่าวและครอบครัวของเคกิจิที่มารออยู่นะครับริวทาโร่เนี่ยก็เดินทางมาพบกับคินดะอิจิด้วยที่นี่นะครับเพื่อที่จะมาดูศพของเคกิจิแล้วริวทาโร่เนี่ยก็ได้เข้าไปพูดคุยกับคินดะอิจิว่าคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเคกิจิเนี่ยเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้วหลังจากที่พวกเขาเรียกมาคุยกันที่บ้านของพวกเขานะครับในตอนที่จะจ้างวานคินดะอิจิให้มาช่วยสืบคดีเนี่ยเหมือนกับว่าคินดะอิจิเนี่ยเขาจะต้องรู้อยู่แล้วแน่เลยว่าเคกิจิเขาตายไปแล้วซึ่งริวทาโร่ก็พยายามจะเค้นกับคินดะอิจินะครับว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าซึ่งคินดะอิจิเนี่ยก็ปากแข็งนะครับแล้วก็ไม่ยอมที่จะบอกแล้วคินดะอิจิเนี่ยจริงๆแล้วที่เขายังไม่อยากบอกริวทาโร่เพราะเขากลัวว่าริวทาโร่เนี่ยจะนำเอาความลับนี้ไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้โดยที่รู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวนั่นเองเขาจึงบอกกับริวทาโร่ว่าเอาไว้เดี๋ยวเขาขอนัดคุยกับริวทาโร่ส่วนตัวได้ไหมแล้วเขาจะบอกถึงเรื่องราวนี้ให้ฟังหลังจากที่ทั้งคู่นัดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคินดะอิจิก็เดินไปกับริวทาโร่นะครับไปเจอกับริวเฮแล้วก็มิซาโอะซึ่งเป็นพ่อแม่ของริวทาโร่นั่นเองที่มานั่งรออยู่ในห้องพักสำหรับแพทย์สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนั่งอยู่กันอย่างโดดเดี่ยวหลังจากนั้นพอเจอคินดะอิจิเนี่ยมิซาโอะก็พูดคุยกับคินดะอิจินะครับแต่ว่าริวเฮเนี่ยก็ยังนั่งนิ่งเงียบอยู่แล้วก็ไม่ได้หันมามองคินดะอิจิเลยแม้แต่น้อยมิซาโอะเนี่ยก็พยายามจะมาถามถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเคกิจินะครับแต่ว่าคินดะอิจิเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งมิซาโอะกับริวเฮเนี่ยเขาคาดว่าเคกิจิจะต้องถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวแต่ว่าคินดะอิจิเนี่ยก็ยังไม่ทราบผลที่แท้จริงก็เลยไม่ได้ฟันธงอะไรกับพวกเขาไปว่าตายได้ยังไงแล้วริวเฮเนี่ยด้วยความโมโหที่ลูกชายของเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตลงจึงพยายามที่จะถามกับคินดะอิจิให้ได้เลยว่ารู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนฆาตกรรมลูกชายของเขาแต่คินดะอิจิเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นจนกว่าจะทำคดีนี้จนจบ นั่นมันทำให้ริวเฮเนี่ยโมโหมากเลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยผมเป็นคนจ้างวานคุณนะคุณต้องบอกรายละเอียดผมสิแต่กลายเป็นว่าคินดะอิจิบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ยกเลิกสัญญาไปเลยเพราะว่าตามข้อสัญญาที่เขาเคยทำมาตลอดเขาจะไม่เปิดเผยความลับอะไรจนกว่าที่จะสรุปคดีจบแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยพยาบาลก็มาตามคินดะอิจิไปพบกับสารวัตรที่ห้องนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยคุณหมอกำลังจะแจ้งผลชันสูตรศพการแจ้งผลเนี่ยถูกจัดขึ้นในห้องผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้เข้าร่วมฟังมีเพียงเหล่าตำรวจสืบสวนกับครอบครัวของผู้ตายเท่านั้นส่วนนักข่าวเนี่ยถูกกันไว้อยู่ที่ด้านนอก ซึ่งสารวัตรโทโดโรกิจะนำความเห็นของแพทย์ไปแจ้งต่ออีกทีหนึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าผู้ตายจมน้ำเสียชีวิตแล้วคุณหมอก็บอกอีกว่าเท่าที่ดูคร่าวๆแล้วเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามสี่ วันหรือก็คือคืนวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งมันเป็นวันที่เกิดเหตุในโรงแรมมิยาโกะโทริแล้วคุณหมอก็บอกอีกว่าบาดแผลที่อยู่ตามร่างกายของเคกิจิเนี่ยแทบทั้งหมดเกิดหลังจากจมน้ำแม้จะพบรอยขีดข่วนเล็กน้อยซึ่งมีอยู่เดิมก่อนที่จะเสียชีวิตแต่ก็น่าจะเพิ่งเกิดขึ้นขณะเหยื่อพยายามตะเกียกตะกายดิ้นรนมีใครรู้ไหมว่าผู้ตายเนี่ยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าริวทาโร่จึงรีบตอบขึ้นมาเลยว่าน้องชายผมว่ายน้ำไม่เป็นครับซึ่งตำรวจก็พยายามจะถามกับคุณหมอว่าสรุปคือเคกิจิเนี่ยเขาฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปในน้ำใช่ไหมคุณหมอก็เลยบอกว่าเขายังไม่ได้ด่วนสรุปแบบนั้นเพียงแต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือจมน้ำแต่การตีความยังไงเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจหลังจากจบการพูดของคุณหมอไปเนี่ยคินดะอิจิก็เลยบอกว่าผมขอตัวก่อนนะครับสารวัตรพอดีผมนึกขึ้นได้ว่ามีธุระสำคัญที่จะต้องไปทำ หลังจากพูดจบเขาก็ลุกขึ้นเดินออกจากห้องผู้อำนวยการโรงพยาบาลโดยไม่ได้กล่าวลากับครอบครัวโอกาโดะด้วยซ้ำทิ้งให้สารวัตรเนี่ยนิ่งแล้วก็มองด้วยความงึนงงนะครับซึ่งจากคดีในบทนี้เนี่ยเหมือนประมาณว่าคินดะอิจิเนี่ยจริงๆแล้วเขาเนี่ยมีความคิดว่าเคกิจิอาจจะไม่ได้จมน้ำตายนะครับอาจจะโดนใครสักคนเนี่ยที่รู้ว่าเคกิจิเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นผลักตกลงไปในน้ำให้จมน้ำเสียชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะต้องมารอดูกันต่อว่าในบทต่อไปมันจะมีเรื่องราวไปยังไงนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและถ้าใครที่ดูมาจนถึงบทนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดปุ่ม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทันทีที่ผมลงคลิปนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในบทถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ